เจ็ด วิธีป้องกันเส้นเลือดสมองแตก ก่อนวันที่คำว่าสายเกินไปจะมาถึง คุณรู้ไหมคะ เส้นเลือดสมองแตกไม่ใช่เรื่องของโชค และไม่ใช่เรื่องของคนแก่เท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตที่เราทำซ้ำๆทุกวัน โดยไม่รู้ว่ากำลังทำร้ายเส้นเลือดในสมองของตัวเองอยู่หรือเปล่า วันนี้ฉันอยากชวนคุณมาฟังวิธีป้องกันเส้นเลือดสมองแตก ไม่ใช่แบบวิชาการน่าเบื่อ แต่เป็นวิธีที่คุณทำได้จริงตั้งแต่วันนี้ค่ะ ฟังให้จบ เพราะอาจเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตคุณ หรือคนที่คุณรักในอนาคตก็ได้ วิธีที่หนึ่ง คุมความดันโลหิตให้ได้ สิ่งแรกและสำคัญที่สุดคือความดันโลหิต เส้นเลือดสมองแตกส่วนใหญ่มาจากความดันที่สูงสะสม เหมือนท่อน้ำเก่าที่โดนแรงดันแรงๆทุกวัน คำถามคือ คุณเคยวัดความดันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ หลายคนบอกไม่เป็นอะไร ไม่ปวดหัว แต่ความดันสูงอาจไม่แสดงอาการเลย ถ้าคุณอายุเกิน สามสิบ ควรวัดความดันอย่างน้อยเดือนละครั้ง เพราะการรู้เร็วคือการป้องกันที่ดีที่สุดค่ะ วิธีที่สอง ลดเค็ม ไม่ต้องเลิก แค่ลด ไม่ต้องงดทุกอย่าง ไม่ต้องทรมานตัวเอง แต่ขอให้ลดเค็ม เพราะความเค็มทำให้ร่างกายกักน้ำ และนั่นคือสาเหตุที่ความดันสูงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ลองเริ่มจากชิมก่อนปรุง ลดน้ำปลา ซีอิ๊วลงครึ่งหนึ่ง เลี่ยงของดอง อาหารแปรรูปบ่อยๆ ลิ้นอาจไม่ชินในช่วงแรก แต่เส้นเลือดของคุณจะขอบคุณคุณมากในระยะยาวค่ะ วิธีที่สาม เลิกบุหรี่คือของขวัญให้สมอง บุหรี่ทำให้เส้นเลือดแข็ง ตีบ และเปราะ ข่าวดีคือ ไม่ว่าเลิกช้าหรือเร็ว เส้นเลือดก็เริ่มฟื้นตัวทันที การเลิกบุหรี่ไม่ใช่แค่เพื่อตัวคุณ แต่เพื่อคนที่คุณรักที่จะไม่ต้องเสียน้ำตาในวันหนึ่งค่ะ วิธีที่สี่ ดื่มแอลกอฮอล์ให้น้อยที่สุด คำว่า ดื่มนิดเดียว สำหรับร่างกายอาจไม่ได้นิดอย่างที่คิด แอลกอฮอล์ทำให้ความดันแกว่งแรง บางช่วงสูงมาก ซึ่งเป็นช่วงที่เสี่ยงที่สุดของเส้นเลือดสมองแตก ถ้าลดได้ ลดให้เหลือเฉพาะโอกาสพิเศษ ไม่ใช่ทุกสัปดาห์ จะช่วยสมองของคุณได้มากจริงๆค่ะ วิธีที่ ห้า คุมน้ำตาล ป้องกันหลอดเลือด ถ้าคุณเป็นเบาหวาน หรือเริ่มมีน้ำตาลสูง อย่าคิดว่าแค่คุมอาหารก็พอ เพราะน้ำตาลสูงจะค่อยๆทำลายผนังเส้นเลือดอย่างเงียบๆ ตรวจสุขภาพประจำปี กินยาให้สม่ำเสมอ และอย่าปล่อยให้น้ำตาลสูงเรื้อรัง เพราะเส้นเลือดในสมองไม่สามารถเปลี่ยนใหม่ได้ค่ะ วิธีที่ หก ขยับร่างกายวันละนิด ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องเข้าฟิตเนส แค่เดินวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ลุกขยับทุกชั่วโมง ขยับตัวให้เหงื่อออกบ้าง การเคลื่อนไหวช่วยลดความดัน ลดไขมัน และทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น สมองก็ปลอดภัยขึ้นตามไปด้วยค่ะ วิธีที่ เจ็ด นอนให้พอและดูแลใจตัวเอง การนอนน้อย ความเครียดสะสม โกรธง่าย สิ่งเหล่านี้ทำให้ความดันพุ่งสูงแบบไม่รู้ตัว พยายามนอนให้ได้วันละ หกถึงแปด ชั่วโมง พักใจบ้าง ปล่อยวางเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ เพราะใจที่สงบช่วยปกป้องสมองได้จริงๆค่ะ เส้นเลือดสมองแตกไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มาจากหลายวันที่เราไม่ดูแลตัวเอง วันนี้คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน แค่เริ่มจากหนึ่งข้อก็ถือว่าเก่งมากแล้วค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอให้คุณแชร์ให้คนที่คุณรัก เพราะการดูแลสุขภาพคือความรักที่ดีที่สุดที่เรามอบให้กันได้ ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ